สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้พี่เกมจะมาอ่านมานาประจำวันให้ฟังนะคะ เป็นเดือนใหม่คือเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่1ในหัวข้อพระเจ้าแห่งความยุติธรรมสดุดีบทที่ 13 ข้อ 5 ข้าพระองค์วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ มีเนื้อหาอยู่ว่า มันน่าจะเป็นวัวรับบาปตัวใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เราไม่รู้ว่ามันชื่อเดซี่ แมเดลินหรือเกวน โดลินกันแน่ มีคนเสนอชื่อเหล่านี้ แต่วัวของนาง โอเลียรีถูกโทษว่าเป็นสาเหตุของไฟไหม้ครั้งใหญ่ในชิคาโกเมื่อปี 1871 ทำให้ชาวเมือง1 ใน 3 ต้องไร้บ้าน ลมที่พัดแรงกับโครงสร้างที่ เป็นไม้ทำให้ไฟโหมอยู่3 วัน และฆ่าชีวิตจนไปเกือบ300 คน เมื่อเวลาหลายปีที่ผู้คนเชื่อว่าวัวชนตะเกียงล้มจนเกิดไฟไหม้หลังมีการสืบสวนเพิ่มเติมในอีก126 ปีต่อมาคณะกรรมการและตำรวจและอัคคีภัยของเมืองได้ลงมติให้วัวและเจ้าของพ้นผิดและให้มีการสืบสวน เพื่อนบ้านคนหนึ่งอย่างละเอียดความยุติธรรมมักใช้เวลาและพระวจนะยอมรับว่านี่เป็นเรื่องยากคำว่านานเท่าใดพูดซ้ำอีกถึง4 ครั้งในสดุดีบทที่ 13 ข้าแต่พระเจ้าอีกนานเท่าไร พระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เสียเป็นนิจหรือพระองค์จะทรงเบือนพระพักตร์จากข้าพระองค์นานเท่าใดข้าพระองค์จะต้องตรึกตรองในใจของข้าพระองค์และมีความทุกข์โศกอยู่ในใจตลอด ไปนานเท่าใดศัตรูของข้าพระองค์จะเหนื่อย ขอโทษค่ะศัตรูของข้าพระองค์จะเหนือข้าพระองค์นานเท่าใดข้อ 1 ถึงข้อ 2 แต่ในระหว่างการใคร่ครวญนี้ดาวิดพบเหตุผลที่เชื่อและมีความหวังนั่นคือข้าแต่พระองค์ ขอโทษค่ะ ข้าพระองค์วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์จิตใจของข้าพระองค์เปรมปรีในความรอดของพระองค์ในข้อ 5 เมื่อแม้ความยุติธรรมมาช้าแต่ความรักของพระเจ้าจะไม่ทำให้เราผิดหวังระวังใจและพักสงบในพระองค์ได้ไม่ใช่เพียงแค่ชั่วคราวแต่ตลอดไปเป็นนิจขอบคุณค่ะ คำถามที่ใช้ใคร่ครวญนะคะ พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้คุณเห็นความรักมั่นคงของพระองค์อย่างไร วันนี้คุณจะสำแดงความวางใจใน พระองค์ได้อย่างไรอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าแห่งความรักโปรดช่วยให้ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ แม้ในยามที่ข้าพระองค์ไม่เห็นว่าทรงกระทำสิ่งใดอยู่ ขอบคุณที่วันนี้ข้าพระองค์ สามารถพักสงบในความดีและความสัตย์ซื่อของพระองค์ ขอบคุณค่ะ